สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ คันนี้นะฮะเป็น หกพันหกร้อย ตัวแท้ตัวเต็มครับ นะฮะ สภาพภายนอกอาจจะมองดูเก่านิดนึงนะครับ นะฮะแต่ภายในนั้น หมายถึงการขับ นะฮะระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกทางทีมงานทางทางภาคใต้แจ้งมาว่าดีมาก นะครับเป็นรถที่จอดเก่าเก็บนะครับ ทางภาคใต้นะครับ คันนี้มาเพราะอุปกรณ์ดันหน้า แล้วก็หางตัดหญ้าครับ เดี๋ยวเราจะพาชมรอบคันนะฮะแล้วก็จะทดลองขับ ทดลองระบบ ต่างๆให้ดูระบบเกียร์ระบบ ตัดหญ้าให้ชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแบบไหนจะดีสมกับที่ทางทีมงานบอกมาหรือเปล่า นะครับผม สำหรับคันนี้เป็น หกพันหกร้อย ตัวแท้ตัวเต็ม นะครับเครื่องรู้สึกจะเป็น ที สาม นะฮะปั๊มแถว โค้ดเกียร์ ดี เก้า ครับ ดี เก้า หน้าต่างใหญ่แล้ว ดี เก้า หรือ ดี เจ็ด ดูแป๊บนะฮะ ดี เก้า ครับผม ดี เก้า เอ็น เอ็น หน้าต่างใหญ่เหมือนหกหนึ่งศูนย์เลยนะฮะ นี่ครับมีหน้าต่างใหญ่แล้ว กองให้เล็กอยู่บน พักเท้า นะครับ เป็นตัวตัวเต็มไม่มีผสมฮะพวงมาลัยมอเตอร์แล้วนะฮะโรเตอร์หกหนึ่งศูนย์เลยนี่ฮะพวงมาลัย พวงมาลัยดีมากเลยระบบดีมากเลยนะฮะ เจ้าของทำมาดี แกจอดไว้ในสวนยางนะครับคันนี้ ใช้งานน้อย แต่ไม่ค่อยได้ล้างนะครับก็เลยเปิดเปื้อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันว่าเป็นยังไง ครับอันนี้เราเพิ่งจะเติมน้ำมันไปนะฮะก็มีน้ำมันรั่วซึมนิดหน่อยตรงนี้ตรงถังเติมหก อย่างอื่นก็ดีเลยนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับเท่าที่ดู ระบบ พี ที โอ น่าจะทำงานได้ฮะเพราะว่าติดหางตัดหญ้ามา ตัวรถสวยไม่มีแตกร้าวนะครับ ล้างหน่อยน่าจะเลี่ยมเลยนะฮะคันนี้ สภาพยางหลัง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยางหลังใหม่ ยางหลังใหม่ บางคนสวยบางคนไม่ผุนะครับนี่เก่า สีเก่าเฉยๆเปื้อนขี้ดินเฉยๆนะฮะบางคนบางคนหลัง ส่วนหูสะโพก หูสะโพกใช้ได้ครับก็มีสึกบ้างนี่นะฮะก็มีสึกมีอะไรบ้างนิดหน่อย แต่พวกนี้ไม่แพงนะครับเปลี่ยนก็ข้างละไม่กี่พันบาท สะโพกเปล่าเสื้อเปล่านะฮะ ข้างละไม่กี่พันบาท แต่นี่พูดนิ่งใช้ได้ครับ เนี่ยหูสะโพกข้างนี้มีดามนิดหน่อยนะครับ ลักษณะตัดหญ้าตัดหญ้าแล้วแขนบิดไปงัดนะครับ เพราะหางตัดหญ้าส่วนมากจะ หมุนเลยไม่ค่อยวาง ครับตำหนิก็มีแค่หูสะโพกนะครับอย่างอื่นดีเลย เท่าที่เห็นนะตอนนี้นะครับ ยางสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยางแท้ครับ ยางแท้ ยี่ห้อเหมือนจะซูเปอร์นะครับผม ซูเปอร์สโตน เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องพร้อมๆกันครับ มองเหมือนจะต้องจี้ใดนะฮะนี่ นะครับอ๋อไม่ต้องไม่ต้องจี้ใดนะฮะสามารถสตาร์ทได้เลย ฟังเสียงเครื่องนี่ใช้ได้เลยนะฮะสู้ดีฟังเสียงอัด ครับผม ดูเดี๋ยวห่างครับ โอ้ ใช้ได้ครับ ยกห่างเร็วดีนะฮะ เกียร์ใช้ได้ครับไม่ติดไม่เด้ง ตัวอะไรเบาดีครับผม อ่าเดี๋ยวลองระบบตัดหญ้าดูนะฮะ อ่านี่นะครับผม ก็ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะฮะไฮดรอลิกใช้ได้ นะครับผม ขึ้นเร็วลงเร็วเลยครับ คันนี้ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับ แต่ไม่มีชุดโอน คือเป็นเล่มสมัยเก่า นะครับ เล่มสมัยเก่า เครื่องเยี่ยมๆเลยนะฮะคันนี้ ท่านใดต้องการไปติดคีบหรือไปตัดหญ้านะครับโอ้โหเหมาะเลยคันนี้เหมาะมาก ผ่านเลยนะฮะพวงมาลัยก็เป็นโรเตอร์หนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์แล้ว นะครับคันนี้ราคาเบาๆครับผม ขายอยู่หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท นะครับผมหกตัวแท้นะครับ ตัวแท้ตัวเต็มครับผมพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าหางตัดหญ้าครับหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาท นะครับถ้าชื่นชอบสนใจรถคันนี้นะฮะ ไม่ผิดหวัง นะครับ แสนแปดหมื่นแปดพันบาท นี่นะฮะ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะฮะไม่ไม่รวมจัดส่งนะครับผม ก็คือเราเอาราคานี้เลยครับหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันรถใช้ได้นะครับ เครื่องเครื่องดีมากเลยนะฮะไม่มีไอระบายเลยรถจอดนานนะครับ สตาร์ทติดชึ่งเลยนะครับ เกียร์ดีไม่ดีดไม่เด้งนะครับผมไฮดรอลิกขึ้นเร็วลงเร็ว นะฮะ เอกสารเล่มทะเบียนจะเป็นเล่มส้มนะครับไม่มีชุดโอน ก็มีเล่มถือเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เรียบร้อยทุกอย่างนะครับ ครบทุกอย่างรถถูกต้องนะฮะ ก็จะได้สภาพตามรูปที่เห็นนี้เลยนะครับต้องการเอาไปต่อคีบหรือเอาไปตัดหญ้าเอาไปไถไร่ได้เลยนะครับผมเพราะคันนี้เป็นหกคูณหกแล้ว นะฮะระบบไฮดรอลิกแน่นอนปั๊มขาวแน่นอนเลยครับ นะฮะ เราขายแค่หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทนะครับ ค่าจัดส่งคิดตามระยะทางนะครับผม ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาททั่วประเทศนี้นะฮะไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท ที่ตีคร่าวๆนะครับถ้าใกล้ก็สามารถลดได้อีกดูฟังเสียงนะเครื่องนิ่มๆเลย นะครับผม ถ้าล้างสักหน่อยแล้วแวบเลยนะครับคันนี้ ยางยางหลังสวยยางยางหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะยางแท้ยี่ห้อซูเปอร์ยางหน้าดอกหมดแล้วครับ แต่ยางหน้าไม่ไม่แพงเส้นละ สองพันกว่าบาทนะฮะ ดูครับเครื่องสวยๆเลยเครื่องนิ่มๆเลยนะฮะลองฟังเสียงดู หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทได้สภาพตามรูปแบบนี้เลยครับพร้อมใช้งานนะฮะ เราทำงานให้ชมแล้วครับเครื่องนี่เฮ้าดีนะฮะเร่งสู้เลย นะครับ มีตำหนิหนึ่งอย่างนะครับแค่หูสะโพกนะครับหูสะโพกดามมานะครับผม หูสะโพกดามมาแต่พวกนี้ไม่ใช่ปัญหานะมีเปลี่ยน สะโพกเปล่าก็เส้นละ สามพัน กว่าบาทนะครับผม ดามมาหนึ่งข้างนะครับอีกข้างสึก เนื่องจากรถคันนี้เน้นในงานตัดหญ้านะฮะ ไม่ค่อยได้ไถ หรืออาจจะไม่ได้ไถเลยเพราะไม่มีหางไถนะฮะมีแต่หางตัดหญ้าอย่างเดียว ระบบ พี ที โอ ทำงานได้นะครับผมทำงานให้เห็นแล้วนะฮะ สนใจเป็นเจ้าของคันนี้นะครับติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์นะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ